ปลาดุกกระหลายทุกคนเลย ปลาดุกปลาคอกระหลายทุกคน มาอยู่ทุกคนเลยตัวหนึ่งนี่ โอ้สองเลย โอ้ เฮ้ตัวนี้ก็ โอ้สามโอ้โห ดินเก่งขนาดเลยตัวนี้ตับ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  โอ้ปลาซึม นี่ปลาซึมมีแล้ว นี่ปลามองกะ ปลาโตงตัวนี้ ยามโตง ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและชมสบายดียามแรงๆยามแรงมื้อนี้ก็สิได้นอนหน้าทุกคนเลย ฝนตกช่วงนี้ก็ฝนตกอยู่ยี่ๆมาอยู่ได้เออถ้าฝนตกแห้งเฮาสิได้นอนแล้วก็ยามตรง มื้อนี้เฮาซื้อหม้องไว้สองตอนซื้อตามป่าเขาแหละเออช่วงนี้ก็เข้าเขียวแหละ คือละถือบนได้บุมื้ออื่นสิไปลุ้นน้ำเดียว อืม ท้องฟ้ามื้อนี้ก็ผู้ มืดครึมๆมาป้าเป็นแต่โทมขนาด ช่วงนี้พายุเข้าลาวปลาตกนักโหนงทุกคนเลย อืมน้ำก็ ยอบยิกยอบยิกอยู่เขา ถือว่าพี่ได้มือขึ้นเลยนะ นะถ้าไปลุ้นน้ำเดียวครับฝนตกแห้งก็สิได้ยามตรงทุกคนเลย อืมแล้วก็ยามมองแน่ยามเช้าๆ มื้อแลงก็สิหาการกุ้มน้อยตามเดินหน้าเฮานี่แหละ ไปถ้าลุ้นน้ำ ปลาฝนก็ตกแห้งมาเลยทุกคนเลย มื้อแลงสิการกุ้มน้อยมื้อแลง ยามตรงแน่ปลาตก เบ็ดแล้วยังไม่ทันได้เหล่าคันมันก็ได้เหล่าคันมาแล้วก็เซอร์เบ็ดยามนี้ถือว่าถือได้ อืม มืดฝนกับป้าท้องฟ้าพุ่นนะ ทางนี้ก็ผู้มืดฝนนะ คึมคึมมาอยู่ เข้าป่าก็ลำบากขนาดทุกคนเลยยามนี้นะฝนตกลิ้นไปหากินยังกาโอ้ยบ่ได้ ไปงูดก่อนนะก็ถือว่า พอจะได้กิน ถือว่ายามนี้ก็ ฝนตก ไปเซอร์ก็บ่ได้อ้อตะตูบก็ยังบ่ได้นะเพราะว่าฝนตก อืม เฮาก็ได้อยู่หายอยู่หน้าก่อนประมาณ แดดๆก่อนจะเข้าป่า หากิน ช่วงนี้ก็เอาพายุเข้ามาขนาดเลยโอ้ มื้อนี้นอนอยู่หน้าทุกคนเลย ขี้งอยางไปยางมาเพราะว่าทางก็โอ้เป็นขี้ตมหลายขนาด เอารถมาก็ถือว่าได้ชุกมาทาง มานอนพี่คันนะก็ตัดหญ้านำ ตัดหญ้าพูนแหละโซนมันอยู่พูนแหละ บนเขาทุกคนเลยมวยสลิก ว่าฝนก็ตกแห้งขนาดเลยนะคโนคโน โอ้เขาท้ากับเขาใส่ตรงไว้ ใส่หมองแน่สองตอน สงสัยน้ำท่วมเลยแรง ถือว่าฝนตกแห้งเลยคุณอ๋อตก ฟ้าตกแห้งตกแห้งทุกคนเลยมีลมกอยน้ำแน่ อืม ถือว่าน้ำท่วมเข้าเฮาอีกแล้ว พอตกแห้งแล้วน้ำท่วมโลดเข้าเฮานะ เพราะว่าสายห้วยนี่มันยาวไปหดพูน แค่บัดชักแต้มพูนมันไหลลงมานี่หมด ฝนตกหน่อยนึงมาก็น้ำท่วมโลดนี่นะ อืม แมลงสิได้ยามโต้งเลยทุกคนเลย แมลงเที่ยวยามโต้งเมดคืน คันเฮาดูยามกระทือได้โต้งนะคัน เฮายามเทื่อนึงแล้วผู้สาวยังยามละ จะเป็นอะไรมันคลื่นมาป่ามันคลื่นใด อืม ว่าโต้งมันสั้นๆนึงประมาณ ว่าว่าปลายนี่แหละ ปีนี้เราสร้างโต้งไม่ ยาวอ๋อเจ็ดเซาะแปดเซาะถือว่าคักเลยปีนี้นะปลาลง ปีนี้ถือว่าปลาลายทุกคนเลยคนดี เออมันขึ้นมาแต่ห้วยใหญ่ขึ้นมาแต่เซ่ขึ้นมาแต่นั้นพุ่นนะถือว่าลายอยู่ป่า อืม ตกลงแห้งไหมเลย อ๋อตกตกลงมาตกลงมา เทลงมาเทลงมา อืม เมื่อกี้นี้ก็ฝนตกแห้งทุกคนเลยตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะ หกโมงเลยเฮาสิได้ไป ยามเบิ่งตูงก่อน ถือว่าฝนตกแห้งเมื่อกี้นี้ปลาตกโจกโจกโจก ไปยามเบิ่งก่อนทุกคนเลยไปมันเริ่มเดียว เพราะมันสิมานบ่ น้ำกำลังมาโศกนี่นะ อืมไก่ก็นอนอยู่พูนปลายไปกระบกพูลูกห้องแซวแซวพูนนะ เคาะนอนก็ยังมี พยายามมึงตรงก็เสียงน้ำโอกโอก อืมฝนในมื้อแรงนี่ คือสิหำลงมาอยู่พู ปอต มืดโคโนโคโนโคโน โถท้องฟ้าเลย ว้าน้ำมาหลายเติบเลยทุกคนเลย พูดนะ ว้าต้องถือว่าน้ำลายเลย น้ำกำลังมาน้ำกำลังมา โอ้ โห พูดนะแดงจะครึ่งจะครึ่งมาน้ำไหลมาตะโคกพูดได้เลยนะ โอ้โหอย่ามึงตรงก่อน ชื่ออยู่ทุกคนเลยปลาซิว ก็คือว่าเวลาเลิกน้ำหักมาก โอ้น้ำมากก็มาถือพิลายไปเลย สี่ห้าตัว กลางเว้นนี้มันบีจะถือไปเลยป่านะ ส่วนลายนี่มันกลางคืน โอ้น้ำกำลังมาเลยคุณนะ ถือว่าน้ำหลายอยู่เลย ถือว่าฝนตกแห้งที่นี่นะทึนทึนเลยน้ำก็ โอ้หวานมาเลย อ่ะจะน้อยมายามอีก ส่วนหลายกลางเว้นนี่มันจะถือไปเลยตรงนะ แรงทุกคนเลย เพราะว่าป่ามันลงกลางคืน ไปไปอีน้อยไป ไปเมื่อเพลง ฝนกระทบมาอยู่เลย พุ่นทางน้ำมืดกำมาโชยโชยมา ตอนนี้ก็มืดเลยทุกคนเลย ไปหาเลาะยามโต้งแล้วก็การกบน้อยนำ ไปฝนก็ยี่ยี่ยี่มาอยู่ช่วงนี้นะ เออไปไปลุ้นเดี๋ยวว่ามันสิได้ไปเลย หากินตามธรรมชาตินี่แหละทุกคนได้อยู่หาอยู่หน้าเฮา ยามนี้การกบน้อยแล้วก็คันผลบิตกเจอ การป่าเพราะว่าน้ำใสแล้วเฮาการป่ามันละไปมันละเห็น เออตอนนี้เจอการไปได้แหละเพราะว่าน้ำหุ่น เสียงน้ำก็โอกโอกได้ยินหดเทงเขาพี่ ไปคือละลายแล้วน้ำนะ ตัวง่ายแล้วได้ทุกคนเลย โอ้ ขี้กันคาก โอ้กบน้อยเลย ดีใจหมด อืม โอ้ฝนก็ยังตกมาอยู่ตอนนี้ ผมน้อยการตามเดินเท่านี้แหละ ปีก่อนๆเขาการหลายทุกคนเลยตามเดินปีนี้คือมีเห็นเลย อืม ไปพยายามตรง มาก็มานอนนำสองโตมานี่ หาไรหนู คนตกมาก็มีเห้าเล่าเลย เพราะว่ามันเปะ อ๋อนำก็ลายเลยเต็มเลย จิบเอาจนจะลิบแล้วผู้ ถือว่าน้ำมาแห้งเลย ไปหยาบตรงทุกคนเลย โอ้คนก็ยี่ยี่มาอยู่ตอนนี้นะ ว่าตก คำน้ำมาลายจิบเฮานี่น้อยโพด ขานี่หนึ่ง ถ้าได้จิบใหญ่ผู้ตกผู้จะคักกันเลย ปลามันก็มีคลื่นนะซ้ำนี้นี่ปลาทื่อนี่ก็เท่านั่นยาบมันจะคลื่น ตามเบิ่ง ว่าเงยเลย อืมว่า เอ็นอยู่ปลาดุกน้อยตัวหนึ่ง ฝนตกหลายโพดป่าบิเที่ยว มาแต่กี้เยอะกับกุ้ง เออ โอ้ได้ปลาดุกน้อยตัวหนึ่งทุกคนเลย กุ้งแน่ปลาซิวก็โอ้บ้านละสองโตนี่เสือขี้คาดมายามเด้ อ่ะรอพังตอนดึกๆเขาจะมายามอีกทีนึงทุกคนเลย น้ำ น้ำกำลังมาบ่ คือว่า หลายเติบแหละน้ำเจอ แต่จิบพอดีทื่อ ไปเลาะมือ การกบน้อยก็ดีเห็น ไปหาเหยื่อกบน้อยตามกลางเดินนี่ก่อน นี่ ได้แล้วตัวหนึ่งแล้ว โอ้ โอ้นอนพัก ตอนนี้กลับมาหดทีงเลยทุกคนเลย ถือว่าพยายามโต้งกับพี่มานเมื่อเช้าไปลุ้นเดียวใหม่เช้ายามบัดนี้ยามโต้งแน่ยามมองแน่ฮะนอนพักผ่อนก่อน เมื่อเช้าเจอเดียวใหม่ทุกคน ทักทายสบายดียามเช้าอีกทุกคนเออยามเช้ามื้อนี้กับฝนตกลิ้นนี่คือเก่าทุกคนเลย เออเฮาสิได้ไปยาม โต้งแล้วก็ยามมองแน่มื้อนี้เมื่อคืนนี้ก็นอน นอนที่เมื่อคืนนี้นอนนา ไปยามโต้งเมื่อคืนนี่ก็ถือว่าบิถือ บ่มานทุกคนเลยพยายามสองรอบ รอบนี้ พยายามตอนเช้าบัดนี้ไปเป็นรุ่นเดียวมื้อนี้ยามมองนำปลามื้อนี้ก็น้ำไหลเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกเมื่อคืนทุกคนเลย โจกโจกโจกลงมาถือว่าโอ้แห้งเติบ อืมไปเลาะยามโตงก่อน ไปไปลุ้นน้ำเดียวว่าสิมาน สิมานไปเลยมื้อนี้ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่พุทธท้องฟ้ากะ บ้าตกสุกใสมึนมือเลยมื้อนี้กะ พายุเข้ามา โอ้หนักหน่วงเลยช่วงนี้ เข้ากับใกล้เลยทุกคนเลยใกล้จะโทมอีแหล้ว น้ำก็จะโทมอีแหละ อืม พูดนะ เห็นปลายมันน้อยเดียว มานอยู่บ่ โอ้คือละมานอยู่ว่ะดิ โอ้ ปลาดุกกระหลายทุกคนเลย ปลาดุกปลาคอกระหลายทุกคน ปลาดุกน้อยหลายเลยบัดนี้ โอ้พอได้ปั้นเสาอยู่ได้ทุกคนเลย โอ้ปลาดุกสี่ห้าตัวพู นี่ปลาดุกน้อยหน่อยนี่พัดตายอยู่ ปลาขอกระทึกนี่ ปลาเสริม ถือว่าหมานอยู่ตอนเช้านี่ ไปเลาะไปหายามมองก่อนพวกมองก็ซื้อหน้าพายพู้นแหละ โอ้น้ำกะ ขน้ำลวดขนาพี่นะโอ้ถือหลายอยู่ป่านะ พวกเขาแปรเมิดแถวนี้กะ โอ้น้ำกำลัง อยู่โทมเข้า ใครแดกเขาใหญ่เลย ตอนนี้นะ ตอนเขาดำที่แรกเนี่ยโอ้ย เขากะ น้ำเหยียบแหลกอยู่เลย ไปลงยามมองก่อน เสือผู้ละมอง เสือหน้าผาย เสือตามปากเขานี่ มันตะกปูบ่ทุกคนเอ้ยโอ้ มันตัวนึงแล้วตัวนึงแล้วนี่ บ่สองนี่ อ๋อตัวตัวใหญ่หมดเลย มันสองตัวแล้ว มองก็มองขาดนะมองตัวนี้เนาะ อืมมันอยู่สองตัวปลาหน้ามองก็ตัวใหญ่ลงมาเลย ไปพยายามตอนนึงอีผู้ตอนนึงเอาซื้อผู้แหละ ซื้อมองสองตอนทุกคนเลย ตัวนี้ซื้อตามปลาเขา พอปลามันมาหากินตามปลาเขานี่ สูงนี่นะ พยายามก่อนแถวนี้แหละ ใช้ถือตะกระปูมาจักแล้ว มันอยู่คนในตัวหนึ่งนี่ โอ้สองเลย โอ้ เฮ้ตัวนี้ก็ โอ้สามโอ้โห ดินเก่งขนาดเลยตัวนี้ตับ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  โอ้ปลาซึม นี่ปลาซึมมีแล้ว ถือว่าหมานอยู่ทุกคนเลยพอได้อยู่ได้กิน อยู่หายอยู่หน้าหาเสื้อมอง ยามโต้งโอ้ตัว ตอนนี้ก็ฝนฝอยมาอยู่ ไปสิได้เลาะมือก็ไปดิ อืมมาปิดป่าก่อน กระปูกระทึปลากระทึ โอ้
ตื่นมาพอ
กระปูกระสองโต ตอนนี้ก็
ที่จะกินลาบปลา
นี่ด่างให้สองตัวตัวใหญ่นะเมื่อเลย
ลาบผีไปเลย
มานอยู่พอได้กินอยู่มันนี่พอได้ปิง พอได้ปิงปั้นข้าวเสา อืม ปลาน้ำมองตัวใหญ่มาเลย ปูปลา ปลากระปูกระทึ ปูกระสามโต ด่างหนึ่งตัวหนึ่งด่างหนึ่งสองโต เด็กกระปูตัวนี้ ปอกำมันใหญ่มาเลย กระปูทะเลจะแซ่บอยู่แล้วกำใหญ่เลยนี่ นี่ปลามองกะ ปลาโตงตัวนี้ ยามโตง
มา
เลิกมาเฮเลิกแกงบ่
มีแต่แกง
ปลาดุกน้อยหลายปีนี้นะ มีปลาดุกน้อยสองสามตัวเพื่อนนะ
อืมปลาดุกน้อยแล้ว ไปไป กระดุกหน้ากระดุกอะไร
นี่เราเราเก็บแล้วมีมาสิเนี่ย ตัดน้ำปัดนั่งทำได้ กระดูกมันก็ เสร็จก็
ขอ
ใหญ่แล้วเนาะขอก็ พอดีที่ได้คิดใหญ่ อืม
คุณถือหลาย
แต่เก่าคือมีคือที่มันเหลือพอดีนี่
นี่เหลือแล้วเรามา นึ่งข้าวชุกมาต้มมันนี่ต้มมาเลยแกง
เก่งอะไร
แกงสดน้ำเนาะ อืมฝนก็ตกแย่แย่มันอยู่ทุกคนเลย
อ่า ตัดไม่เคย
มันมือเลยมันนี่นะ เอาไว้สิตัดหญ้าส่วนมันต้นจะตัดได้จะไปเลย อืม หลังจากเท่าเขาเท่าน้ำแล้วแล้วก็มาเฮ็ดอยู่ให้กินบาดนี้ ตำแจ่วเสื้อแกงแกงป่าใส่ยอดมักโบก อ่าต่อ ฝนก็ตกลิ้นเมิดมือเลยทุกคนเลยมื้อนี้ โอ้ลิ้นแย่แย่แย่อยู่ แจ่วตำไปเลยเซอร์แล้วค้างหม้อขึ้น หม้อฟดแล้วก็เสียวปลาลง มาโคปลาบาดนี้ อืม ปลายังมีทันลงทุกคนเลยเพราะว่าน้ำก็มีแห้งไปเลย ประมาณครึ่งจิบนี่แหละคัน น้ำล้นจิบถอดถอดทึนทึนล้นขนาดโอถือว่า ถือหลายกว่านี้พี่จัก ไข่อยู่บ่ยามนี่กะ
ใช่เลยนะ
อืม
ปลาไม่ใช่นี่
อ้าวหมอคนแล้วก็ปลาลงบาดนี่ ปลาดุกน้อยแน่ กุ้งนำปลาตกแกงชุยอดผักมาดิ หม้อแกงขึ้นซุกเลยทุกคนเลย ปลาตก โอ้โทษเลย บ้า อืมมามาทุกคนปั่นข้าวเช้าเดียวมานี่ แกงป่าใส่ยอดหมกโบกอ่าสุดยอดเลย มามามาปั่นข้าวเช้าลำเดียว ปลาตัวแกงหอนๆเลย ข้าวท้ากับผลตกลิ้นทุกคนเลย อยู่หน้า อืม
เด้อกันเด้อคน
อืม
เพื่อนไปดูสิ
อืมตอนนี้ก็ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มเลยทุกคนเลยวันนี้ถือว่า นอนหน้ายามโต้งเมื่อคืนนี่ก็ยามโต้งแน่ยามมองแน่ตอนเช้าก็ ว่าถือว่าหมานอยู่ทุกคนเลยพอได้อยู่ได้กินอยู่หาอยู่นาเฮาตรงนี้ก็มา เผางูเผาควายแล้วก็เสียหญ้าสูนมันแน่ อืม ตอนนี้ก็ฝนตกลิ้นแย่ๆอยู่ได้ เข้าท้ากับบรรยากาศอยู่หาอยู่นา ตรงนี้ อ่ะตอนนี้เราได้กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงนี้คลิปหน้า ก็ได้ไม่ขอบใจที่ติดตามและรับชม